ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการปลดล็อกด่านทะเลทรายกับการสู้บอสครั้งสุดท้ายครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ผมรื้อพืชออกหมดแล้ว เพราะว่าเราจะต้องจัดเรียงใหม่นะ คือเราจะใส่พืชกากๆไม่ได้นะครับผมยิ่งท้ายๆเนี่ยมันจะเจอบอสที่โหดมากเพื่อนๆเรามีโอกาสที่จะเสียพืชไปแบบถาวรถ้าเราไม่สามารถเอาชนะบอสได้แล้วก็เจอพวก Brainrot มันแทะพืชเรานะ ผมก็เลยรื้อออกหมดเลยนะครับผมต้องใส่เป็นแบบ full damage ครับ เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งปัญหาของเราคืออะไรรู้ป่ะ คือพืชมันใหญ่เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาง layer ไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับผมมันจะวางได้ไม่ครบ 35 ต้นนะครับ <laughs> ผมจะต้องคำนวณแป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องวางเห็ดด้านข้างนะครับผมถัดมาเอาแตงโมตรงกลางมะม่วงประกบคู่ แล้วก็มะเขือประกบข้างตรงนี้ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง และแล้วเราก็สามารถวางพืชได้ยังไม่สำเร็จนะครับผม เพื่อนๆตอน passive การ์ดทำงานคือ DPS มันขึ้นไปล้านกว่าเลยนะ เดี๋ยวคอยดูนะตอนการ์ดมัน boost อะโหดมากนะครับผมก็เลยดูไม่รู้เรื่องเลย คือตอนแรกเห็นข้างๆขึ้นล้านห้าสองฝั่งตาเหลือกนะครับผมเอ๊ะเราจะต้องวางยังไง <laughs> ให้ที่เหลือมันเท่ากัน ปรากฏว่าตอนนี้ไม่เท่าแล้วนะครับผม เพราะว่าความสามารถการ์ดมันหมดไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่าข้างๆ 400,000 แล้วตรงกลาง 250,000 260,000 เอาเมื่อกี้ยัง 400,000 อยู่เลยลงมาเหลือ 300,000 แล้วนะครับผมสงสัยการ์ดมัน boost ซ้อนทับกันเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องวางตรงกลางเพิ่ม 260,000 นะครับผมจริง ๆ มันไหวแล้วครับ แต่อยากให้มันเฉลี่ยแบบเท่า ๆกันนะครับผมตรงกลางวางอะไรไปดี กดไปตรงนี้ปุ๊บไม่ได้ ขยับมาปั๊บไม่ได้ ตรงนี้ปุ๊บไม่ได้ครับผมเฮ้ยวางไม่ได้เลยเหรอคือมัน hitbox ใหญ่เกินได้แค่ด้านหน้าครับ เอาไงทุกคนเราไม่มีตัวเลือกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวางหน้าสุดไป จริง ๆ ยัดด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะ ผมวางได้นะครับ แต่ว่ามันจะมองไม่เห็น DPS อะปัญหามันอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่วางนะ 82,000 ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะมันติดอะไรวะ จริง ๆ มันจะต้องวางได้นะ มันติด hitbox น่าจะเป็นตัวมะม่วงไหม ผมไม่รู้ว่าติด hitbox ตัวไหน มันจะมีพวกบางประเภทไม่กี่ตัวนะครับ ที่มันจะแบบกินพื้นที่เลย hitbox ของตัวเองออกมาอีกนะครับผม ด้านข้างก็ติดรากองุ่น วางได้แค่ 2บล็อกสุดท้ายตรงนี้เห็ด 82,000 มาครับ แล้วก็ 62,000 ไป เท่ากันยังขยับขึ้นมาเป็น 400,000 ครับ ตรงนี้ 300,000 ด้านหน้าวางได้แค่ต้นเดียวแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะต้องหาพืชดีๆหน่อย มาเพื่อน 56,000 วางไป เราสามารถวางพืชในตัวคุณตำรวจได้ไหมวะ ดูสิ คือเมื่อก่อนมันวางซ้อนกันได้นะครับ ผู้พัฒนาเขาปรับไงเพื่อนๆ มันเลยวางไม่ได้ ไม่ได้อะไม่มีที่แล้วนะครับผม งั้นเราก็วางที่โล่งๆไปก่อนนะครับ damage มันอาจจะพุ่งแปลกๆหน่อยนะ DPS มันจะไม่เท่ากันน่ะ ทีนี้เราวางได้นะมะนาวกับไอ้องุ่นเนี่ยเพื่อนๆดูดิ คือลากมันเข้ามาถึงตรงนี้ดันวางได้ ที่เราอยากจะวางตรงอื่นวางไม่ได้นะครับผมโอเคถึงเวลาแห่งการปะทะบอสมาครับ ปล่อยไหลไปเลย เราไหวอยู่แล้วนะครับผมเชื่อมั่นในพืชร่วมทีมเรานะครับผมเราจะปลดล็อกแผนที่ทะเลทรายแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเห็นหน้าเขาเกมไหมมันจะมีไดโนเสาร์ทีเล็กอยู่นะครับผมได้แล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้เลย <laughs> คือมันจะต้องปลดล็อกก่อนไหมหรือไม่เกี่ยวนะครับไม่รู้อ่ะทุกคนมันออกแต่ทีเล็กตัวเดียวนะตัวอื่นมันไม่ออกเลยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมันออกแต่ตัวนี้นะครับผมติดโกที่ผมได้มาแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะครับมาแค่รอบเดียวตอนเกมอัปเดตเท่านั้นแหละโดนล็อกล็อกแล้วเราก็หวดล็อกแล้วเราก็หวดเอาดิ HP ลูกน้อง 250,000 นะครับ อย่าให้มันแทะพืชเราหุ้ยไม่ได้แทะไม่ได้สะกิดเลยนะ <laughs> กำลังจะแทะเมื่อกี้นี้เจอพืชที่เหลือด้านหลังยิงตุยลองเอาแครอท rocket launcher ยิงนะครับผมเข้าไหม เข้าไหมเฮ้ยเมื่อกี้อุกกาบาตตกใส่อ๋อ HP มันอยู่สูงโอเค 350,000 ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ 350,000 ตัวเล็ก 150,000 แต่ว่าตัวใหญ่มันเดินช้าไม่สะกิดเลยอะทีละ500เราเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลแต่ว่าเน้นรัว damage ไปดีแล้วบอสใหญ่ก็คือเจ้ายีราฟมะพร้าว2ตัวใช่ไหม ที่ถูกเราจัดการไปหรือว่ามีอีกมันยังไม่จบนะครับผมมันยังมีอีกนะน้ำยา Riot ไม่มีผลกับเจ้าพวกนี้ด้วยนะครับผมมามันมาแล้ว <laughs> มาแล้วไงอะมาแล้วก็โดนล็อกอะเอาดิเอาดิเอาดิ HP เท่าไหร่ ออก้า HP ล้านหนึ่งครับผมเพื่อนช่วยตีอยู่เพื่อนช่วยหวดอยู่นั่นแหละนั่นแหละหวดบอสเพื่อนหวดบอสบอสมันถึกบอสมันถึก ลูกน้องปล่อยมัน HP เท่าไหร่กันแน่วะเดี๋ยวนะ อ๋อลูกน้องมัน150,000โอเคถูกแล้วผมตาลายเมื่อกี้เห็นเป็น15 ล้านนะครับตกใจหมดมันแท้แล้วมันแท้แล้วโอเคเรียบร้อยถูกจัดการไปได้สวยงามเพื่อน ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมเรานะครับผมเจ้ากีนบีนนะครับถ้าไม่ได้เพื่อนนี่บอกเลยว่าเราคงแพ้ไปแล้วนะครับผมพลังไม้เบสบอลของนายมันช่างสุดยอดจริงๆผมหวังว่าการที่เพื่อนเขาช่วยหวดตรงนี้เขาจะไม่มา Brainrot ผีนะทีหลังโอ้ยมาแล้วว่ะแอนิเมชันเป็นไงครับสวยงามครับผมเราก็กด continue ไปเลยครับมา ดูซิ มีแอนิเมชันให้ด้วยนิดนึงนะครับผม เราก็กดดูตรงนี้ ตรงนี้คือที่ที่เราจะต้องสะสมเพื่อปลดล็อกโซนถัดไปใช่ไหมไอ้พวกนี้ผมมีแล้วอันนี้จริงๆคือเราได้มาแล้วนะครับแต่มันไม่ขึ้นคือระบบมันไม่นับให้ เหมือนว่าเราจะต้องเก็บใหม่นะครับผมระบบมันถึงจะนับแบบนั้นนะครับผมแล้ว select นี่คืออะไรคือเลือกกับอ๋อเลือกกลับเป็นโซนเดิมใช่ป่ะ ลองดู เลือกกลับเป็นโซนเดิมนะครับผม default biome นะครับปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีแอนิเมชันนิดนึงครับสามารถสลับไปสลับมาได้ผมเลือกเป็นแผนที่ทะเลทรายนี่แหละจริงๆผมได้ครบหมดแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอัศวินใส่หมวกเพนกวินได้แล้วปลาหมึกได้แล้วโครงกระดูก skeleton ได้แล้วจริงๆมีครบหมดแล้วครับแต่มันไม่ขึ้นนะครับเรามาเก็บแผนที่ใหม่เลยดีกว่าเนาะเพื่อนวิ่งดูใหญ่เลยกำลังงงอยู่หรือว่าเราจะต้องเอาในส่วนของตัวละครที่ได้มาใส่ตรงนี้หรือเปล่าลองดูนะตรง biome totem เนี่ย ผมมีทีเล็กครับใส่ได้ไหม ใส่ลงไป ไม่ได้ครับไม่เกี่ยวกันคือจะต้องเก็บนะครับผมเก็บเอาล้วนๆไม่ใช่แค่ biome totem ไม่ขึ้นนะ ใน index มันก็ไม่ขึ้นนะครับทุกคนทั้งที่เราเก็บไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าระบบเขาอะไรยังไงอาจจะเป็นกิจของระบบหรือไม่ก็เป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาเราจะต้องเก็บ1 2 3 4 5อันนี้คือตัวทีเล็กเมื่อกี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูใช่ไหมอันนี้จะเป็นแมวบังคับหุ่นยนต์น่าจะเคยเห็นกันมั้งมันจะเป็นมีมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นเหมือนเกลือ เจ้าเกลือกับอะไรอ่ะมันจะเป็นกระปุกข้างๆกันนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นคุณยายถ้าผมจำไม่ผิดอะนะเหมือนเป็นคุณยายแล้วก็ถือค้อนส่วนตัวนี้เป็น toilet อะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ tier 2ที่เราจะต้องเก็บ secret ลองดูซิว่ามันจะออกมาไหมผมใช้น้ำยาเลยนะ boost Riot มาเลยนะครับเราจะได้เห็นกันแบบรวดเร็วทันใจครับโอ้โหกระตุกรู้สึกว่าเป็นแผนที่ทะเลทรายแล้ว มันออกมาติด buff ดีว่ะ <laughs> ดูดิ ระดับ rare มี ruby นะครับผม epic มี diamond มี gold รู้สึกว่ามันดีอ่ะหรือผมคิดไปเองไม่ดิเราปลดล็อกแผนที่ใหม่แล้วมันก็จะต้องดีกว่าเดิมนะครับ passive card ผมทำงานพอดีเพื่อนๆดูนะ DPS เรา2 ล้านครับ <laughs> ผมบอกเลยบอส HP เท่าไหร่ก็มาเหอะนะครับผม DPS เรา2 ล้านนะเพื่อนๆดู2 ล้าน 1นะอันนี้ผมยังใส่การ์ด boost damage คือ stack กันไม่ครบนะ ใส่ให้แบบ2ใบนะครับผมล้าน 7ล้าน 8นะครับล้าน 4ล้าน 9นะครับผมล้าน 3นะครับนี้น่าจะน้อยสุดเลยหรือมันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่ว่า random นะครับผมอาจจะ random ไปติดแถวนี้ล้าน 6นะครับนายไปดู DPS ด้านหลังแล้วนายจะรู้ว่า damage มันทะลุหลอดขนาดไหนเฮ้ยผมมีไข่มีมเพื่อนๆอาจจะต้องเปิดไข่มีมนะครับ เห็นเขาบอกอยู่ว่าถ้าปลดล็อก tier 2แล้วเปิดไข่มีมเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวไม่รู้ว่าอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะครับเรามาลองกันดูดีกว่าผมมี140ฟองนะครับผมขอออกจากโซนตรงนี้แป๊บ <laughs> กระตุกหนักมากมาที่โล่งๆดีกว่าโอเค <laughs> มันทำ damage แบบต่อเนื่องไม่ใช่ดิ มันเอ้ยพูดผิดทุกคนไม่ใช่ไข่มีมมันคือไข่ secret นะครับผมเปิดผิดฟอง secret อยู่ไหนเอ่ย secret egg มี secret neon มี secret ruby เอ้ย secret gold อันนี้ godly ไม่ใช่ครับ secret ruby น่าจะครบแล้วนะครับผมลองดูกันก่อนนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไรนะเพื่อนๆโอ้โหแต่ละตัวมา ตัวของ map เมื่อกี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมแผนที่แรกทั้งนั้นเลยเนี่ยมีให้กด skip ไหมไม่มีใช่ไหม เราจะต้องลุ้นแบบนี้นะครับผม <laughs> ตัวของแผนที่แรกทั้งนั้นเลยอะไรอ่ะผมปลดล็อก tier 2แล้วนะครับผมปลดล็อกแผนที่ใหม่เลยนะ biome ใหม่ทำไมให้ผมแบบเนี้ยผู้พัฒนาครับมันจะต้องเป็นตัวใหม่เข้ามาด้วยดิ อันนี้ตัวใหม่ไม่มีเลย มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเกลือมากเปิดแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเพื่อนๆเปิดแค่นี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้ามีตัวใหม่อย่างน้อยๆมันต้องวิ่งผ่านบ้างอันนี้มันไม่มาเลยบอสออกมาก็ยังเป็นบอสปกตินะครับผมบอส rhino ไม่ใช่บอสตัว secret ที่เราอยากจะได้นะครับหรือมันจะต้องรอผู้พัฒนาเขาปล่อยมาว่ะแต่ไม่น่าใช่นะครับ ผมเห็นเขาได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาหามาจากไหนนะครับผม tier 2พวกเนี้ยเพื่อนๆคนไหนรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมคือที่ผมดูเขาก็เป็น partner เขาอาจจะแบบเสกมาอะไรแบบนี้นะครับผมคือเขาสามารถใช้คำสั่งแอดมินได้นะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอัตราการออกของมันเปอร์เซ็นต์คือต่ำมากๆนะครับ อาจจะต่ำแบบ 0.00001 อะไรแบบนี้มันก็เลยไม่ค่อยออกมาให้เราเห็นกันนะครับผมก็ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมลองถามเพื่อนเขาสิเผื่อเขาจะมีครับ มีใครอยู่ไหมเบคอนอยู่เปล่า FK เปล่าเอานี่ถามคนนี้ดีกว่าโอ้เพื่อนน่ารักมากให้แตงโมแล้วก็ให้องุ่นด้วยไม่ครับโอเคเพื่อนเราเขาไม่มีนะครับทุกคน แสดงว่า ไม่รู้ <laughs> แสดงว่าไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจครับว่ามันหาจากไหนเฮ้ยเบคอนอยากได้ดิเรามีตัวเดียวขอโทษเพื่อนเราก็หาอยู่เหมือนกันนะ หา5ตัวเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครรู้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับเดี๋ยวผมจะมากดปักหมุดไว้ให้นะจะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เขาเข้ามาอ่านคอมเมนต์กันนะครับผมคือมันค่อนข้างหาข้อมูลยากนิดนึงนะครับผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้เตรียมข้อมูลตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆนะครับเฮ้ยใครมาใครมาเฮ้ยเลเซอร์บีมเดี๋ยว ทุกคน เฮ้ยเลเซอร์บีมมาไงวะ อย่าบอกนะว่าเลเซอร์บีม คือผู้พัฒนาเจนเดลเอามา collab ใครเคยดูเลเซอร์บีมครับเขาคือ content creator ตัวตึงคนหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งคนนี้ผมชอบดูเขามากนะ คือเป็นคนที่ cast เกมแล้วแบบสนุกมากอะฮามากลองไปดูกันดูเลเซอร์บีมนะครับผมลองไปดูกันได้นะครับ ไปแล้วเหรอมาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวนะมาแค่นี้เหรอเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ดิยังอยู่ help sub to me ไม่ต้อง sub แล้วมั้ง30 กว่าล้านเนี่ยนะครับผมอุ้ยได้67 67เลยนะครับขอบคุณครับผมเพื่อนเราก็ใจดีใจดีครับให้67มาแบบฟรีๆครับเดี๋ยวผมรอดูแป๊บหนึ่งเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปนะครับเราอยู่กันแป๊บหนึ่งนะเลเซอร์บีมเข้ามาเอ้าเจนเดียวมาด้วย <laughs> เฮ้ยวันนี้มันวันอะไรอ่ะหรือว่า test ระบบยังไง หรือเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องเราปลดล็อกแบบในส่วนของโซนที่2ได้แต่นานไปไหมไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็นแบบเขามา test ระบบกันมั้งผมว่านะอาจจะมีของดีมาแจกครับรอดูแป๊บมาแล้วครับผมนี่ไง Upside Down Upside Down มาแล้วนะครับผมเอาไม่ใช่ เป็น Reality Flip นะครับผมเขาเปลี่ยนชื่อ หรือว่ามันคนละอันกัน มันกลับหัวอันเดียวกันดิน่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับผมจาก Upside Down เป็น Reality Flip นะครับอย่างนั้นจัด67ให้หน่อยครับ Laser Beam ผมขอ67หน่อยแบบเนี้ย <laughs> จู่ๆก็ได้เจอเฉยเลยงงมากอะยังไม่ใช่อัปเดตนะครับน่าจะมา test กันแหละอ๋อพวก Brainrot ที่ออกมาเป็น tier 2ด้วยนะครับเพราะว่าเราปลดล็อก biome Desert แล้วก็จะเป็น tier 2แบบนี้เห็นไหมมันจะมีเลข2นะครับผมเลข2โรมันอยู่ที่ชื่อด้านหลังนะทุกคน Legendary ตัวใหม่ครับผมต้องเก็บไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันแล้วกันเราหา secret ก่อนครับหมดแล้ว มาแค่นี้เหรอครับน่าจะมา test ระบบจริงๆเลย น่าจะมา test ระบบแหละผมตกใจเลยจู่ๆ laser beam โผล่มาได้รถถังมาคันหนึ่งครับอันนี้ไม่ได้แจกใช่ไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น random มาใช่ไหมเฮ้ยทำไมของเพื่อนเขายังค้างอยู่วะอ๋อไม่ใช่อันนี้คือมันไม่มีคนนะครับผม มันค้างไว้เฉยๆนะครับโอเคทุกคนครับ laser beam ไปแล้วแล้วก็ผู้พัฒนาเจนเดียวก็น่าจะไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราปิดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะใครมีข้อมูลในเรื่องของการหาตัว secret เมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้ดูอ่ะในส่วนของ biome desert เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ